สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพา มาหา น้องพุทโธค่ะ ได้ยินข่าวว่าน้องพุทโธนี่ เพิ่นนั่งสมาธิ เห็นเป็นตัวเลขเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นว่า จะสิเป็นเลขตัวใดสิได้เลขดีเลขเด็ดตัวใด ถ้าไปฟังเบิ่งน้องพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสีได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องทองมีสามดาว กลับไปเบิ่งคลิปน้องพุทโธพร้อมๆกันเลยค่ะ
เนาะครับเนาะอัน
น้องพุทโธดีครับ
บักลาบักลาบักลานั่งเห็นอีหยังแหน่บอกนะ
เออ ยังเห็น ผีหัวขาด
เห็นผีหัวขาด
ยังเห็นหลายอย่างเลย
เห็นหลายอย่างบ่ครับโอ้ย น้องเพิ่นก็ เล็กน้อยเนาะเพิ่นว่าเห็นหลายอย่างครับ เห็นหลายอย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่งดนบ่
ด้น
ดนเติบ นั่งดนเติบเนาะครับเนาะสามสี่เห็นเนาะ ถ้า มีตัวเลขดีๆถ้าเพิ่นเห็นอีหยังเนาะก็ไปเบิ่งเนาะนั่งให้เบาแอมเบิ่งนี่เด้อจะข้าว ครับครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำเด้อครับเด้อเดี๋ยวน้องมันสิ นั่งให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ไปเบิ่งน้องพุทโธนั่งสมาธิกันค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวกับสิพามาหาน้องพุทโธมาเบิ่งน้องพุทโธเพิ่นนั่งสมาธิเด้อค่ะ ตอนนี้น้องกำลังนั่งสมาธิ ก็เว้าเสียงดังบ่ได้เด้อค่ะเดี๋ยวเป็นการรบกวน ถ้ารอเบิ่งพร้อมๆกันว่าน้องเพิ่นสิให้เลขตัวใดค่ะ
กินน้ำแดงน้ำ
เห็นกุมารทอง
เห็นกุมารทอง
โอ้ยน้องพุทโธเห็นกุมารทองเด้อครับท่านผู้ชม มันจะ
มันอยาก
มันว่าจังได
มันบอกว่ามันอยากกินน้ำแดงน้ำเจือแดงเนี่ย
มันอยากกินน้ำแดง
มันอยากกินน้ำแดง
ซื้อน้ำแดงให้แน่โอ้ย เนาะครับเนาะซื้อน้ำแดงให้แน่มันมาหาบักหลาบ่
มันก็หาจ้ะ
มันมาหาน้องพุทโธเนาะ ตัวใหญ่บ่
โตหน่อย
ตัวน้อย บอกกุมารทองมาบอกเลขเบิ่ง ว่าตัวใดบัดจังสิซื้อน้ำแดงให้กินนั่งอีกเบิ่งนั่งอีกข้าวนึงเอานั่งอีก ถ้ารับชมเนาะท่านผู้ชมเนาะเบาแอมก็สิบ่ปากเสียงดังเด้อครับเด้อสิเงียบตอนนี้ล่ะครับ เป็นจังไดอีกบักหลา
มันว่าให้มามันบอกว่ามันจะไปถามครูบาก่อน
เออมันคือสิไปถามครูบาก่อน
มันจะไปพาครูบามา
มันมากับครูบาบ่
มันมาครูบา
โอ้ครูบามาได้ไส
เออ
ฮู้บ่
บ่ฮู้มันมาจากเงามืดมืด
มาจากเข้ามืดๆกับครูบา
อืม
โอ้ยมันสิไปถามครูบาก่อน
มันจะไปถามครูบา
จังไดอีก
แล้วครูบามันก็มา
ครูบามา
ครูบามาครูบาก็บ่ได้บอกหยังครูบาบอกแต่65องศา
65องศา
ครูบาบอกจังซี่
65พรรษาบ่
65พรรษา
โอ้บ่แม่น65พรรษา นี่พรรษาเพิ่นบวชหรือบอกเลขบ่หรือจังได กุมารทองบอกว่า65หรือพระ
พระบอก
พระบอก65องศา
65องศา
โอ้ยแนวไหนเนาะ
65พรรษา
โอ้65พรรษาบ่โอ้แต่เด็กน้อยเนาะครับเนาะเด็กน้อยบริสุทธิ์ นั่ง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 มาอีกเบิ่งนั่งมาอีกเบิ่ง นั่งมาอีกเบิ่งบัดหาเพิ่นสิว่าจังไดอีกครับ ให้เพิ่นนั่งเบิ่งเด้อครับเด้อใส่สมาธิเด้อ นี่นั่งนั่งสมาธิเด้อครับสิเห็นหยังน้อ
มาสององค์
ครูบามาสององค์
ครูบามาสององค์
ครับ
กับกุมารทองอีกตัวหนึ่ง กุมารทองมันอยากกินน้ำแดงแล้วก็ซื้อน้ำแดงอ่ะ
ลาซื้อน้ำแดงมาว่าซั่นครับท่านผู้ชม ครูบามาสององค์เด้อครับเด้อ เดี๋ยวนั่งนั่งไปอีกเบิ่งครูบามาแต่ไสฮู้บ่
ครูบา
โอ้ครับผ่านมาหม่องนี้นะครับเด้อ ผ่านมาสององค์ กับ กุมารทอง ตัวหนึ่ง บักลาซื้อน้ำแดงมามันอยากนำบ่
นั่นอยากอ่ะ
โอ้ครับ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 ท่านผู้ชม อยากนำ
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องพุทโธแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ น้องพุทโธเพิ่นว่าเห็นครูบาสององค์ กับกุมารทองมาหนึ่งโตเพิ่นว่า ครูบามาบอกว่า65พรรษาเพิ่นว่า จับเลขแซวเด้อค่ะท่านผู้ชม ว่ามันสิเป็นเลขตัวใด งวดประจำวันที่17มกราคม65นี้พศใหม่ปี65นี่ก็ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะเฮงๆรวยๆ